ห้าสี่สามสอง acting มา
Action จ้ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
อ่ะพี่ถามไอซีรีส์ภาคสองมันจะเป็นในทิศทางไหน แต่ละคู่อ่ะ เอาคู่เราก่อน
อืม
ก็จะมีความเบ้ซ้ายหน่อยๆครับผม
ใช่ครับในเรื่องของทิศทาง
เบซ้ายคืออะไรคะลูก
ในเรื่องของทิศทาง <laughs> ไปไม่เป็นเลยล้อเล่นครับผม ก็คือเราจะ ตอนนี้คือตัวตัวละครมาร์คกับตัวละครกิฟ
คบกันแล้ว
คบกันแล้วเรียบร้อยเอ่อมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวของคนที่รักกัน
อืม
คนที่เป็นแฟนกัน แต่ว่าทีนี้เนี่ยมันอาจจะเหมือนว่าจะ happy ending แต่ว่า
อืม
ในพอเริ่มเรื่องมาเนี่ยมันก็จะเกิดเขาเรียกว่าลิ้นกับฟันเวลามันอยู่ด้วยกันนะเนาะ
มัน อืม
จากที่แบบหวานๆจีบๆกันพอมาเป็นแฟนกันเอ้า
อืม
สุดท้ายมันมีปัญหาขึ้นมา
อืม
มันมีปัญหา
อืม
อืม
ของคนที่รักกันอ่ะ ผมว่าเส้นเรื่องของเราอ่ะมันจะเป็นเส้นเรื่องที่ คนที่เคยมีคนที่มีแฟน คนที่เคยมีแฟนเนี่ยจะ get มากไม่งั้นเนี่ยอยากให้ดูมากๆเลยครับ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น
อืม
จากการเป็นแฟนกันแล้วมันอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆกระทบกระทั่งไม่เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง
อืมใจเย็นใจเย็น
เนี่ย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 มันดราม่าน้ำตาไหลเลยนะครับผม
แสดงว่าคู่เราจะไม่สดใสเหมือนซีซั่นหนึ่ง
มันมีความสดใสอยู่แต่ว่ามันก็มีความแทรกแบบปัญหาของชีวิตจริงเข้ามาด้วย
ใช่เพราะชีวิตก็
อืม
พอคบกันมันก็ต้องมี
คือชีวิต
มีเข้ามาก็มีเลิกไป
ปัญหาให้ให้อ่า
อืม
มีสุขสม
ใช่
สมมีผิดหวัง
มีผิดหวัง
ใช่
หัวเราะหรือ
หัวเราะหรือหวั่น
เกินเจ็ดโน้ตไง
หวั่น
ไหว
เกินเจ็ดโน้ตเกินเจ็ด
เกิด
อ๋อเกินเกินอ๋อโอเค
โน้ต
เราพูดเป็นประโยคเลยครับ
เอาเป็นประโยค
ไม่มีไม่มีเมโลดี้
เกิดขึ้นได้ทุกวัน
แต่ลิ้นกับฟันมันคบ
เก็บที่คิมมอน
ทีไรก็เรื่องใหญ่นะ
กันนะ
ใช่ครับ
หอยเอียงอ่ะ
เออ
<laughs> เถียงกันตลอดเวลา
ครับผม
เอ้ยคู่คุณบ้างดีกว่ายังไงเนี่ย
อะไรอย่างคู่เราอ่ะ
คู่ผมแล้วครับ
จะ
ตอน
ผมบอก
สมหวังไหมหรือว่า
ตอนปลายเขาเปิดมาแบบเหมือนเหมือนโยนบอมใส่คู่คุณอ่ะอ่ะ
ใช่ก็คือหมอปาราเวียกลับมา
อืม
ใช่มันก็ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายวุ่นวายรักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งซึ่ง
เอ้ย
อ่าเราก็ไม่รู้จุดประสงค์ที่หมอปาราเวียกลับมาว่ากลับมาทำไมแล้วหายไปไหนมาไปทำอะไรมาทำไมต้องกลับมาเวลานี้
อืม
ใช่
ใช่ในซีซั่นสองจะตอบทุกอย่างให้กับทุกคนเลย
ใช่อะ
โอ้งี้
ครับ
อืม
ใช่
และคู่นี้จะ
อืม
เดินไปในเบ้ไหน
ขวา
ก็ ทิศทางไหน
ทิศทางทิศทางทิศทาง
เออเดินไปใน
อันนี้เป็นคำเป็นศัพท์วัยรุ่นนะครับบางที
เขาเบ้
สับไปรุ่นแบบเบ้ไปทาง
บางคน
เขาเบ้ซ้ายแล้วเราจะไป
ซ้ายทางขวา
เดินไปทาง
เบ้ขวา
อันนี้ศัพท์วัยรุ่นนะครับ
คู่นี้จะไปในทางทิศทางไหน
ใช่
เออ
อ่าเราก็มาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะ
เออ
อ่
ครับ
ถูกต้องครับ
า
อย่างซีซั่นหนึ่งของเราดราม่าแต่
ดรา
ใช่
ซีซั่นสองเราจะ
ม่าครับ
โอ้ไม่เหมือนซีซั่นหนึ่งแน่นอนครับเพราะว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันชัดเจนแล้ว
นี
แต่จะมี
เฮ้
่
ย
ปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับไอคนที่มันกลับมาจากอะไรของเขาก็เรื่องของ
เอ๊ะ อ่า
เออ
เขานะครับ
นั่นแหละ
อ่า
แต่ถ้าเขาก็อาจจะมีปัญหานิดหน่อยแต่
เออ
อ่า
ว่าสุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่ามันต้องจบแบบ ไม่ อยาก spoil อ่ะ
happy ending เหรอ
แล้วอย่างในตัวละครของดุลสามารถเลือกได้อย่างว่าหรือจะเก็บไว้ทั้งสองคน ของเราเป็นตัวละคร
ผมอ่ะผมผม
อ๋อเขาเขามี
มันมีมันมีประเด็นอยู่
คือผมเลือกตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งเลยครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูซีซั่นสองผมเลือกใคร
ใช่ใช่เรื่องมันจะเป็นประเด็นของเรื่องของเรื่องนี่เหมือนกัน
อืม มันเป็นประเด็นของของที่ที่สืบเนื่องมาเหมือนกันอะไรเงี้ยว่าเขาจะแก้ไขปัญหากับทางที่เขาเลือกแล้วยังไง
ยังไง
เออให้มันชัดเจนและถูกต้องที่สุด
คือเรื่องนี้ไม่ได้สามเศร้านะคู่เส้นเนี้ยเขาเป็นสี่เศร้าเลย
อ่าใช่ใช่เออ
ใช่
ส่วนตัวของหมอธนูคือเขาเลือกเขาเลือกตั้งแต่แรกแล้ว
อ่า
แต่แค่มันอาจจะมีแบบ story อะไรให้ที่ที่ทำให้คนแบบสับสนแค่นั้นเองครับ
อืม
อื
ไม่ต้องรีบยืนยันไม่ต้องรีบยืนยันเขารู้หมดแล้วเขารู้หมดแล้ว
เฮ้ยต้องบอกไปก่อนอธิบาย
คุณจะเถียงกันทำไมอ่ะ
จริงๆกดดันไหมมันเป็นซีซั่นสอง เราสี่คนจะต้องแบก
อืม
กดดันไหมเหรอ
น้องๆอีกตั้งกี่คนอ่ะ
คือจริงๆจริงๆตัวเราอ่ะเราค่อนข้างสบายใจแล้วล่ะตอนนี้เนี่ย
อืม
อ๋อ
นี่สองคนนี้ต้องเป็นแบบว่าคนคอยที่จะต้องกดดันใช่ไหม
ใช่ครับ
รู้สึกว่าจริงๆทำให้ดีก็พอครับ
เพราะว่า
แต่หน้าเราดูกังวลนะบาส
อืม
หืม
เขาอยากเข้าห้องน้ำอะครับ
บ้า
เออ
คือคือคือผมรู้สึกว่าทำให้ดีก็พอครับผม
ใช่
เอออย่าไปคิดมากกดดัน
คือจริงๆ
นี่
ยิ่งกดดันมันก็ยิ่งแย่ครับ
แล้วเราว่าพอการถ่ายด้วยกันอ่ะเราไม่ได้รู้สึกว่าเราต้องไปแบกใครหรอกเรารู้สึกว่าน้องๆเซตใหม่เอง
ใช่
Star Hunter New Gen จะเป็น Superboy เองก็ตามแต่ที่มาเนี่ยคือน้องๆเก่งกันทุกคนครับและ
ใช่ จริงๆทุกคนก็
อืม
ทุกคนมีส่วนที่ทำให้เรื่องนี้มันกลายเป็น
ตั้งใจ
Gen Y The Series ที่สมบูรณ์ด้วยครับ
ใช่
คือ
ทีมงานนักแสดงทุกคนเนี่ย
ถูกต้อง
มีส่วนหมดเลยครับ
อืม
ใช่ครับพี่ๆนักข่าวสื่อมวลชนตรงนี้ก็เช่นกัน
ใช่ครับ
ใช่
ยิ่งทีมงานของ TikTok นี่สุดยอดจริงๆครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเฮ้ย
เฮ้ย สุดยอด
โอ้โห
เฮ้ย
จังหวะคุณนี่มันใช้ได้
ไม่
ได้ไหมสุดยอดสุดยอด
เออเออ
ผมก็ได้แต่พี่มาทั้งนั้นอ่ะ
เฮ้ย
อย่าลืมติดตามนะครับเทศกาลคู่ชิปบน TikTok นะครับผม
คนละคอนเทนต์ไหมล่ะ
โอเค
โคตรชอบเลยโคตรชอบเลย
แต่ดี แต่ดีเพราะว่าเรานี่เป็นคู่ชิปกันไง
เออ
ใช่คู่ชิป
อ๋อ
เออ
คู่ชิป
เป็นคู่ชิป
จะว่าไป
มันโยงกันได้ไง
มันโยงกันเออมันเกี่ยว
อ่ามันโยงกันได้
เออ
เนื่องกัน
อย่างไรคนจะรอติดตามคู่ที่คู่ความจิ้นของแต่ละคู่ในซีซั่นสองมันจะแค่ไหน
อืม
ให้คะแนนไหมเอาไปให้คะแนนไหมง่าย
ให้
เอออ่ะ
ดี
คะแนนนะ
เต็มสิบ
อืม
เรา
ผมให้คู่นี้คู่เรา
คู่เราอ่ะ
เก้าจุดเก้า
หายไปไหน ศูนย์จุดหนึ่งพี่
อุ๊ยทำไมเราขิงขนาดนั้นน่ะ
หนึ่งให้ทิ้งดราม่าไป
อ่
มีดราม่า
อ๋อ
า
ก็เลยหนึ่งแต่แต่เป็นดราม่าที่ก็ยังฟินอยู่นะ
เออ
อื
อืม
อันนี้คือขิงคู่นู้นใช่ไหม
ม
คิงคิง
คุณขิงอะ
อ่ะแล้วดูนั่นน่ะเครียดแล้วอะ
ของคู่ผมไม่พูดเยอะ
โอ้ย ไม่พูดเยอะ
ไม่พูดเยอะ
เพราะเราไม่เน้นพูดเยอะ
พูดนิดนึงขอนิดนึง ขอนิดนึงพี่อยากรู้ว่าคู่เราได้
นี่ขนาด
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมบอกเองก็
แค่ไหน
ประประมาณว่า
ว่า
สิบสิบคะแนนอะ
อ่ะสิบเต็มสิบ
เออ เต็มสิบ
สิบคะแนนเต็มสิบ
อืมอันนี้ไม่พูดเยอะนะ
อืม
ไม่พูดเยอะ
ไม่พูดเยอะไม่
รอ
เดี๋ยวเจ็บคอ
พูดเยอะ
ดูเองจริงๆมันเรื่องมันเข้มข้นแล้วตอนเนี้ย
เออ
จริง
เออ
เออ
วันนี้กวนเข้าไปคือขยับไม่ได้แล้วมันเข้มข้นมาก
หมอ ใช่ไม่ได้แล้วเข้มข้นมาก
อืม
ตอนนี้ไม่รู้แล้วนะว่าพูดถึงเรื่องอะไรกันอยู่
Gen Y Season สองหมายถึงบทเนี่ยของเนี่ยดุลบาสจะเป็นยังไงหมอธนูกับวายุเนี่ยมันเข้มข้นมากบอกเลย
อืมอ๋อโอเค เอาเป็นว่าเข้มข้นทุกคู่แน่นอนที่สำคัญคงจะมีคู่ปอกตองคู่อะไรโอ้
ใช่ครับ ใช่
โอ้ยเยอะ
โห
อีกเยอะครับ
เข้มข้นหมดครับเข้มข้นหมดรับรองรับประกัน
คือดูแล้วสบายครับดูได้ทุกเพศทุกวัย
ใช่
ใช่ครับ
มันเป็นละครที่ จริงๆแล้วค่อนข้างจะออกเป็นแนวทาง comedy ที่มีแทรกดราม่าบ้างนะครับก็ดูได้สบายๆแล้วก็ยังคงความน่ารักยังคงความงดงามของความรักในรูปแบบเอ่อนี้เหมือนเดิมแล้วก็
ใช่ ใช่ครับ
อ่า
ผมเชื่อว่า มันก็เป็นละครที่ที่ทำให้ทุกคน ได้ผ่อนคลายแล้วก็ได้สบายใจได้ยิ้มไปกับมันนั่นแหละ
ใช่
ครับ
ซึ่งใดๆก็ตามแต่นะครับผมเจอกันนะครับผม อี พี อี พี หนึ่งเนาะใน Gen Y Season สองเนี่ยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับผมทางแอปพลิเคชัน
ใช่ครับ
iQIYI ครับแล้วก็ช่องสามนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
งามงาม
ขอบคุณครับ